สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วจ้ากับเกม Delta Force วันนี้นะคะ
อืม
เราก็ได้พาคุณเวลเลอร์มาเล่นด้วย มาดูว่าทีมเราจะยิงได้เท่าไหร่นะคะ
ใจกับใจใจกับใจ
KJ ก็จะเล่น เอ ดับเบิลยู เอ็ม เหมือนเดิม
โอเค
กำลังไป คุณเมลเลอร์เล่นคุณหมอเหรอ
ได้ครับ
มาดูเขาเล่นค่ะ
I'm no Cupid.
โอ้ทีมเรามีคนนึงอ่ะ โอ้โห มาเชลแล้วนะ ยศอ่ะ เนี่ย ผู้หญิงผมสั้นอ่ะ
มาเชล
ผู้หญิงผมสั้นอ่ะ สุดจัด
We have done everything in our power to reveal Havoc's motives to the people of Asara. We exposed their ploy to restore the dam in order to station troops in the area. We uncovered the truth behind the destruction of the dam. We proved that Havoc has devastated Asara for their own gain. But Havoc doesn't seem to get the message. Today, we'll use firepower to make it clear. They're not welcome here.
ด่านบ้านอะไรวะ
ด่านนี้แหละ หนูชอบตกตายว่ะ <laughs> เดินแล้วไม่มองตกตาย <laughs> ดูนะ โอ้ผมตกจากที่สูงเก่งเก่งผมจะไปซ้ายแล้วกันนะ ผมจะไปซ่อนตัว หลังตู้คอนเทนเนอร์ <laughs> ไม่ใช่ซ้ายสิขวามือ โอ้ยหลงหลงขวาหลงซ้ายค่ะทุกวันนี้ วิคนเล่นลูน่าเต็มไปหมดเลยอะสามคนเลยอะรวมกับ KJ แล้วนะ คุณเมลเลอร์เธอเล่นตัวกระโดดได้เหรอ ตัวกระโดดได้
Neutralize the enemy and take over all sectors.
ได้ครับ
ยา
มันซัดกันแล้ว
โอ้โห มานำๆเลยพี่ นี่มัน
เฮ้ยใครขี่มอเตอร์ไซค์วะ
นี่มันด่านอะไรวะเนี่ยพี่
โอ้ปืนนี้มันยิงเร็วเดียว
ซัดกันกระหน่ำเลยอะ KJ ยังไม่เห็นสักกระตัวเลยพี่ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ตายหนึ่งครับพี่ตายหนึ่ง โอ้โห
Allied troops engaging at Objective Alpha.
สแกนผมซะผมทำอะไรไม่ได้เลยสัญญาณรบกวน
เฮ้ย
เข้าไปเลย
เฮ้ย
ตัวที่สอง ตัวที่สามโดนไฟช็อตตาย อุ๊ย
ต้องยึดเอมันนี่
Objective Alpha clear.
มันมาจากฝั่งไหนวะ อ๋อ
Havoc greatly underestimates our strength.
ยึดได้ละ
Show them who they're messing with.
โอ้โห ตาย ตัว ตัวผมสั้นลงมาจากบันได หนูตายอย่างอนาถไม่เป็นไร หนูจะเป็นคนดีไม่ได้เลย หนูชอบโดนยิงที่ตูด โอ้โห ผู้ใดวางไว้สูงเถอะวะ หนูกระโดดเกือบลงมาตายเนี่ย ไปต่อครับเพื่อน อย่า
เฮ้ยโดน
สแกน
เฮ้ยเฮ้ยไฟช็อต
โอ้
เฮ้ย
โอ้ย <laughs> วางใกล้ถุงขยะเลยที่เกิดเพื่อนฉัน มองไม่เห็นก็ยิงแส
Allied troops launching an assault on Objective Bravo one.
ไฟ ไป ปาระเบิดไปอีกละครั้งหนึ่ง รอบหนึ่งคืออะไร อุ๊ย
Smoke barrage ready.
ตายได้ค่ะ ยิงดักๆเข้าไปสแกนให้เพื่อนได้แล้ว
No secrets under my arrow.
ไปเลยค่ะเพื่อนสายจู่โจม
Allied troops neutralizing Objective Bravo two.
ยิงเข้าไปอีกหนึ่งครั้ง กระแสไฟช็อต ตายครับพี่
เฮ้ยโอ้โหสลับปืน
อ้าวนึกว่า นึกว่าเขาแบบยังมีชีวิตอยู่เหรอ โอเคเพื่อน เพื่อนโคตรเก่งอ่ะ
We've neutralized Objective Bravo two.
อ้าว ยี่สิบสองวิผมจะตั้งจุดเกิดให้เพื่อนตรงนี้ ยี่สิบสอง หกวิ หกวิ หกวิ
Objective Bravo two secured.
โอ้โหไม่ตายเฉย
โอ้โห มืดมากพี่
The enemy has taken over Objective Bravo two.
เดี๋ยว KJ หาตั้งจุดเกิดก่อน
Allied troops launching an assault on Objective Bravo one.
อ้าว
อ่า
Objective Bravo one cleared.
ต้องยึด บี หนึ่งมันให้จงได้ บาย บี หนึ่งอยู่แล้วบี
The enemy has captured Objective Bravo two.
หนึ่งอยู่นี่ เฮ้ยใกล้ๆลงลงลงไปยึดเฮ้ยใกล้ได้ละ
Our forces are well prepared. Push forward. Objective Bravo one is ours.
ได้แล้ว เดี๋ยวอยู่ บี หนึ่งให้ไปยึด บีสอง
อือหือสอง ตัวนั้นตาย โอ้โห กำลังจะช่วยเพื่อนแล้ว <laughs> อืม หาคุณไวเลอร์ก่อน
โอ้ตายยากเหลือเกินในตัวนี้
ไวเลอร์อยู่ตัวนี้แน่ๆเลย ใช่ ผมไม่ผมไปหาคุณไม่ได้
The enemy is attacking Objective Bravo one.
หัว
Allied troops launching an assault on Objective Bravo two.
sniper rifle มายิงเหรอ หลบมาครับหลบมาก่อน
หลบไปแล้วครับพี่
เอาทำไมเพื่อนไม่ไปยึด บี สองกันนะ อ้าวอ้าวอ้าวเดินติดเดินติด
โอ้ตาย
โอ้ตายหมด
ตายเป็นโขเลย
ตายไปสอง
บี สองอยู่ไหน บี สองข้างในนี้ใช่ไหม
เออ อยู่ B อยู่ บี หนึ่งให้ ใครมันวางอันนี้วะลวดหนาม <laughs> ด่านเนี้ยงงตรง บีสองอะไรมันอ่ยู่ไหน
ใช หนูหาไม่เจอหรอก
มันต้องมีมันต้องมีกลุ่มหนึ่งอะอยู่ B อยู่ บี หนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งก็ไป บี สอง แต่ดูทรงมันจะเข้ายาก ถ้าตอนนี้สมมุติไม่มีไม่มีกลุ่มอยู่ บี หนึ่ง
อืม
มันก็จะมา บี สอง เอ้ยมันก็จะมา บี หนึ่ง
บีสองมันอยู่ตรงไหนพี่ <laughs> โอ้โห หาคุณไปเลยก่อน เจอละ
อยู่ข้างล่างมั้งวะ
นี่
Position expose
ด่านนี้มันงงอ่ะพี่ อยู่ที่ไหนอ่ะพี่ โอ้ มิ่งเลย
นิ่งมิง
โดนระเบิดอะดิ
Objective Bravo one is under attack.
เฮ้ยข้างหลัง เฮ้ยเพื่อนชุบวะ
อืม
We've neutralized objective Bravo two.
อ๋อนั่นไง เพื่อนไปละเพื่อนไปยึด บีสองละ เนี่ยมันต้องแบ่งไปทีละชุด อีกชุดอยู่ บี หนึ่ง คนอยู่ บี สองมันถึงจะยึดได้ นั่นไงยึดได้ละ เอาเอาให้ได้ เนี่ยมันจะมีไอ้
For everything you hold dear in life,
พวกนั้นมันก็จะมา บี หนึ่งเห็นปะ
fight with all you've got.
นี่ไงได้ละ Prepare to attack ละ
อืม
ก็มีสองกลุ่มไป
โหเยอะเลย
กลุ่มต่อไปก็จะเป็น C แล้วทีนี้ Prepare to attack เนี่ยไอ้ฝั่งนั้นมันก็กันนะมันไม่ให้เรา มา
Capture the last sector. We're going to win this.
ฝ่าไปให้จงได้ โอ้โห โอ้แม่งเต็มเลย มาแบบนี้
หนูวางจุดเกิดไว้แล้ว โอ้โห หนูโดนไฟฟ้าช็อต
โอ้โห เต็มไปหมด เนี่ยอันนี้ก็เหมือนเดิมต้องยึดยึด ซี หนึ่งเสร็จปุ๊บก็
We have enough forces left. Keep pushing and breaking through the enemy defense.
โอ้ เพื่อน เพื่อนชุบเพื่อนไม่ได้ เฮ้ย เพื่อนชุบได้แล้วอ่ะ สุดยอดเพื่อน
Allied troops launching an assault on objective Charlie two.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โหลวดหนามเต็มไปหมดเลย
โอ้ย ยังไม่ให้เราเข้า เฮ้ย ไอ้ไอ้นั่นมันจะยึด ซี สองได้แล้วนี่อีกกลุ่มนึงอ่ะ เอาเข้าไปไม่ได้หรอ
We've neutralized objective Charlie two.
โอ้โห
This is their last line of defense.
<laughs> โดนระเบิด
โอ้โหแม่งเต็มเลยอะ ต้องเอาปืนที่มันแรง ปืนแรงๆก็ต้อง
This is their last stand. Take the sector.
เอ เค เอส ไปเลย
Victory in sight. They can't hold much longer.
นี่อาวุธหนัก หาทางรอดให้ได้ <laughs>
โอ้โห
Allied troops launching an assault on Objective Charlie one.
โดนระเบิดอีกแล้ว
ต้องเข้าไปให้ได้ โอ้โหข้างในแม่งเต็มเลย
อืม
มันไม่ให้เรามา <laughs> จะเข้าไปให้ได้พวกบ้าจริง
Allied troops launching an assault on Objective Charlie one.
ๆ I need help เฮ้ยเขาได้แล้ว ไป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  มามา
อืมข้างหลัง
มาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ข้างหลังหนึ่งจุด ข้างหลังหลายเลย ข้างหลังหลายเลยคืออะไร โอ้โห หนูนอนตายอยู่ตรงนี้ ดู ดูแบบ ฆ่ามันฆ่ามันเพื่อนฆ่ามัน เจ้าจง สู้
Objective Charlie one clear.
สู้ให้ได้
They've nowhere else to run. Final push.
เฮ้ยเชี่ย เนี่ยได้แล้วเอ้ยทีหนึ่งจะได้แล้ว
This is their last line of defense.
เอ้าเฮ้ยไอตัวนี้หลงมาได้ไง
ผมฆ่าตายหนึ่งตัวที่มันหมอบ มันมีหนึ่งตัวที่หมอบยิงเพื่อนอยู่ โอ้โห
We have taken Objective Charlie one.
สวย
Objective Charlie one is under attack. One objective left.
โอ้โหแม่ งบินมาทำไมวะ
You're almost there.
เตเป้ทีหนึ่งได้ยังวะ เหนื่อยเหลือเกิน
วางจุดเกิดเพิ่ม
เออวางวาง
หนูวางแล้ว
เฮ้ยได้แล้วนี่ไงซีหนึ่ง
เย้ ใน
โอเคแล้ว
ในที่สุดพวกเราก็ยึด ซี หนึ่ง มันได้สักที
ทีนี้มันต้องมีอีกชุดหนึ่งไป
Objective Charlie one is under attack.
ไปกันหมดไม่ได้แม่งจะมายึด เพราะว่ามันจะมีตัวอยู่นี่ตัวอยู่ ซี หนึ่งจะมายึดคืน เออเดี๋ยวเราอยู่นี่ให้แม่งไปกัน ให้กลุ่มหนึ่งมันไป
ไอตัวนั้นมันอยู่ข้างใน
นี่ไงอย่าหมอบอย่าหมอบ
มีตัวไหนหมอบไหม
โอ้ยเปลี่ยนเกม
<laughs> มันหมอบอยู่ในนั้นน่ะ หนึ่งตัว มันมาแล้ว มันขึ้นมาแล้ว หลบ โอ้โหตายเลยหนู
โอ้ชิตทำไม
เออ
ไม่ ไม่ซีหนึ่งมาอย่างนี้วะ
We've lost half our reinforcements. Speed up the attack.
ซีหนึ่งเอายึดกลับคืนมา
โอ้โห หนูมองไม่เห็นเลยพี่
Victory in sight. They can't hold much longer.
ไม่ เออ เฮ้ยมัน
โอ๊ย โอ๊ย ไอ้บ้าเอ้ยฉันปล่อยมันไปได้ยังไง <laughs> หนูปล่อยมันไป เสยเลย โอ้ย KJ เอ้ย แกนี่มัวแต่เล็งไม่ได้ยิงสักทีแกนี่ วางให้เพื่อน นี่
เออ ได้แล้ว ได้ขึ้นละ ได้ขึ้นละ เฮ้ยแม่งเดือดจัด
Guided missiles launched.
เออ ซีสองเลยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยอะไรลง missile ลง ตุ้ม เอ้าพี่กดผิด
มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว
This is their last line of defense.
เฮ้ยอ๋ออยู่นี่โอ้โหเกือบตาย
หนูฆ่ามาแล้ว หนูฆ่ามัน ต่อหน้าเลยเมื่อกี้นี่
Artillery barrage ready.
Guided missiles launched.
เฮ้ยมัน มันไปแล้ว มันเริ่มไป ซีสองกันได้แล้ว มันต้องมี เฮ้ย
Strategic beacon deployed.
แม่งแรงว่ะ เฮ้ย ซีสองแล้วกำลังได้ ซีสองแป๊บนึง สองเฮ้ย ซีสองได้แล้ว
Objective Charlie two cleared. Stay frosty.
สวย ได้แล้วสบาย ชิว
Roger that. Artillery barrage incoming.
ต้องแบ่งสองกรุ๊ปชิบหายละ ซีสองสู้ เอาซีสอง
Guided missiles launched.
อีสองเลือดเหลืออีกครึ่งหนึ่งพี่
โอ้มันจะได้แล้ว
อีกยี่สิบห้าอีกยี่สิบห้าวิ
เราต้องไปช่วยปะเนี่ย อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมา
Objective Charlie one is under attack.
ตีหนึ่งมาเหรอ
ใช่
ได้ ได้ ได้แล้วชนะ
เย
A big win.
Yes
้
Operation accomplished.
โอ้
Yes
Solid day's work.
ยสุดยอด สุดจัด ใช้เวลาไปยี่สิบ
โอ้ยี่สิบนาทีเอง
ยี่สิบนาที
เนี่ยครับ ผมนักวางแผน
สองศูนย์จุดศูนย์เก้าโอ้สุดจัด
<chuckles>
สุดจัด สุดจัด แค่เจงยิงได้กี่ตัวเนี่ย <laughs> ไม่ได้กดดูเลย คือแบบเล่นจริงจังมากตายแล้วตายอยู่พี่เอ้ย
อืม
สไนค่ะเล็งอยู่นั่นน่ะอุ้ยสิบแปดเออสิบแปดก็เก่งอยู่ทุกคน โอเคสิบแปดก็ถือว่าเก่งแล้ว โอเคค่ะทุกคนนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ KJ กับคุณเวอร์ก็ขอตัวลาไปก่อนหวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับพวกเราสองคนนะคะ แล้วเราเจอกันใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย